คนพูดเยอะที่สุดใน TikTok เรามั้ง คือตามหากันให้ควักเลยขายดีมากๆ หลายล้านขวด
คำเตือนคลิปนี้เป็นการทดลองผลิตภัณฑ์และวัดจากความรู้สึกของตัวบูมเองผิวบูมเองไม่ได้เหมารวมถึงผลิตภัณฑ์ทั้งหมดดูเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นและห้ามนำคลิปไปใช้โดยไม่แจ้งช่องโดยเด็ดขาดสินค้านี้ซื้อมาเองเว้ย
กูจะบ้าตายรายวัน กันแดดที่โด่งดังเป็นกระแสใน TikTok ตอนนี้ ทุกคนเข้าใจป่าวว่ามันคือแบบจุดใต้ตำตอของจริง เป็นแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์แรกที่บูมใช้เลยก็ว่าได้อะก่อนที่จะมีแบบว่าทุกแบรนด์ที่เราเห็นตอนนี้ นี่คือแบรนด์แม่ นั่นคือ Mistine ทุกคน
มิสทีนมาแล้วค่ะ
มันคือตำนานมาก แล้วคือตอนนี้กลายเป็นกันแดดที่แบบคนพูดเยอะที่สุดใน TikTok แล้วมั้ง แล้วนี่ก็ซื้อมาแล้ว <laughs> เรียบร้อย คือถามจริงๆนะ มีคนไม่ซื้อไหม ถามแค่นี้ เพราะเราได้เห็นตอนนี้คือตามหากันให้ควักเลย คือเขาบอกว่าตัวนี้เป็นกันแดดที่แบบโด่งดังในจีน ขายในจีนคือหลายล้านขวด ตอนแรกคิดว่าแบบเป็น story แบบเล่าเอา feel แต่คือบูมไปลองหามาดูทุกคน ทุกคนมันคือขายจริงๆ ขายดีมากๆ บนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งของจีนนะทุกคนไป search ดูนะ แล้วคือตอนนี้คือลามมาไทยแล้ว มันเป็นของที่แบบคือต้องมีตอนเนี้ยมากๆเลยอ่ะ มันน่าพูดจนถึงขั้นแบบว่าบูมไม่สามารถอัดคลิปลง TikTok ได้ เพราะความยาวคลิป TikTok ไม่พอ คือต้องมาเล่าใน YouTube อะคือมันขนาดไหนทุกคนคิดดูนะ ตัวนี้ชื่อเต็มๆของเขาคือ Mistine Aqua Base Ultra Protection Matte and Light Facial Sunscreen Pro ชื่อยาวมาก ทุกคนคือตำนานอีกแล้ว จริงๆอ่ะเขาเรียกกันว่ากันแดดหมวกเหลือง ตัวนี้เป็นสูตร Matte and Light ทุกคนคือค่า SPF เนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงเนาะ SPF 50บวก PA บวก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 4บวก คือ UV Protector ปกป้องได้หมดรังสี UVA รังสี UVB กันผิวแก่ได้หมดเลย และจะบอกว่าตัวเนี้ยคือกันแดดที่เหมาะสมกับอากาศร้อนแบบสุดๆ แดดแรงแบบจัดเต็มแบบเมืองไทยแบบสุดๆ ไม่ใช่เพราะแบบว่าค่า SPF อย่างเดียวนะ แต่เพราะอะไรรู้ป่ะ เนื้อทุกคนคือเนื้อกันแดดอะเป็นอะไรที่แบบคนอวยเยอะมาก แต่ก็คิดว่าแบบเอออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาตรงๆนะ เวลาคนอวยอะคนฟังชอบไม่เชื่อ คิดว่าขายของ ซึ่งเวลาบูมอวยอะคนก็บอกว่าขายของ แต่จะบอกเลยนะ เนื้อกันแดดอะคือดีมากจริงๆ เนื้อน่ะน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กันแดดตัวเนี้ยดังได้สำหรับบูมเลย ทุกคนจินตนาการนะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยใช้มันคือ feel เนื้อน้ำนมที่มีความชุ่มชื้น มีการบำรุงด้วย แล้วคือถือว่าตัวเนี้ยเป็นกันแดดรักโลกอีกตัวหนึ่งเพราะไม่มีส่วนประกอบของสารเคมี 4 ชนิดที่แบบไม่เป็นอันตรายต่อปะการัง คือทาเล่นน้ำทะเลได้เลยจ้า เอาไปเข้าอุทยานต่างๆ ก็ได้ ไม่โดนปรับแน่นอน ถ้าใครไม่รู้นะ จะบอกว่าถ้าทากันแดดที่ไม่ได้แบบเป็นกันแดดรักโลกอะเวลาไปออกทริปออกทัวร์เขาปรับนะ อันนี้เรื่องจริงแล้วเยอะด้วย แต่มันไม่ได้อ่อนโยนแค่กับโลกไง คือมันอ่อนโยนกับผิวเราด้วยไง เพราะว่าไม่มีทั้งน้ำหอมไม่มีทั้งแอลกอฮอล์เลย ใครที่มีประวัติไม่ดี ประวัติเสียคือการทากันแดดแล้วหน้าเมือก อยากให้ลองตัวนี้ เดี๋ยวจะลองเนื้อให้ดูแบบที่มือก่อน feel แบบยั่วๆ ดูนะ คือเนื้อกันแดดทุกคนเป็นเนื้อที่ใช้คำว่าแบบบางเบาซึมง่ายได้แบบถูกต้องมากๆ แล้วเมื่อกี้บุ้งบีบเยอะมาก แต่ว่าเห็นปะคือมันไม่เงา ดูหลังมือบูมดิคืออันเนี้ยบูมแอบไปทดสอบกับกล้อง UV camera มาทุกคนว่ารอดไม่รอด จะบอกว่าไม่ได้แค่ดำธรรมดานะ คือดำปืดจบ เพราะหลายๆคนชอบคิดว่ากันแดดเนื้อเบา มันไม่สามารถกันแดดได้ ที่บูมไปหาข้อมูลมานะ คือตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยี Aqua Matte Technology มันคือการที่แบบพัฒนาโครงสร้างขึ้นมาด้วยการผสานโมเลกุล Aqua Gel Polymer กับ micro powder ที่สามารถจับสารกันแดดอะไว้ในโครงสร้างได้ เพื่ออะไรรู้ปะเพื่อให้เนื้อมันเบา แต่มันยังแบบมีความชุ่มชื้น แต่ไม่เงาเกินไป นี่คือเหตุผล เดี๋ยวจะทาให้ดูนะ แบบ2ข้อนิ้วในชีวิตจริง ไม่เอาแบบแอบแอบอะไรเงี้ย คือทาจริงจัง เพราะชีวิตจริงบูมทากันแดดแบบเยอะมาก เอาจริงๆนะบูมว่าบูมทาเกิน2ข้อนิ้วด้วย คือ2ข้อนิ้วบางคนอาจจะรูดแบบปื๊ดเลย แต่ของบูมคือ นี่คือ2ข้อนิ้วแบบไม่เห็นข้อนิ้วตัวเองเนอะปะไหลเป็น3ยังได้ <laughs> คือบูมว่าบูมทา2ข้อนิ้วมันไม่พอทุกคน ใครบอกว่า2ข้อนิ้วมันเยอะ คือมันไม่พอ แต่อันนี้คือจะลองแบบว่าอ่ะ2ข้อนิ้วทุกคนเห็นปะคือยังไม่ทันเกลี่ยก็คือทั่วหน้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดูเนาะ อย่าเพิ่งตกใจเพราะเราบีบเยอะมาก ดูดิอะยังไม่ทำแบบว่าได้รูปอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย คือมันค่อยๆซึมไปเองเลยอะแค่แบบเกลี่ยให้ทั่ว ดูดิ เห็นที่คอปะนี่ แล้วสองข้อนิ้วอะยังไม่ได้ทาคอหลังเลยนะพูดถึงได้บอกแล้วว่าสองข้อนิ้วไม่พอ ตามจริงคอหน้าก็ไม่พอแล้วสองข้อนิ้วลงได้แค่หน้า แล้วเห็นปะว่าเนื้อมันไม่ได้แบบวอกเลย ไม่ได้เป็นคราบเลย ดูดิเนี่ยอะไม่ขุยด้วย นี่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 ไม่ขุยและไม่แคกรี่ แต่สิ่งที่รู้สึกคือทาแล้วผิวมันแบบมันมีความชุ่มชื้น คือบูมไปดูส่วนผสมที่เขาให้เรื่องความชุ่มชื้นมา หลักๆในเนี้ยมีอยู่4ตัว มี Rambutan Peel Extract Rock Rose Extract Ergothioneine และสุดท้ายก็คือ Hydrolyzed Pea Protein มันคือส่วนผสมบำรุงผิวที่แบบถูกทำลายจากแสงแดดอะทุกคน แต่หน้าไม่เงาเห็นปะคือไม่รู้จะพูดไงดีอะแต่ว่าตอนเนี้ยนะ ถ้าจัด makeup routine นะ ตัวนี้ก็อยู่ในนั้น ความเลิศคิดดูนะ แล้วเป็นสินค้าในกระแสที่แบบบูมตามแล้วรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลย ตรงปก 100%เออแล้วจะบอกว่าแต่งหน้าทับได้นะ สบายผิวมาก ส่วนราคาบูมไม่รู้ว่าคนอื่นได้มาราคาเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นปกติคนบอกว่าได้ในราคา 599 แต่ที่บูมได้มาล่าสุดคือ 349 389 ไม่เกินนี้นะ หรือว่าตอนเนี้ยมันเป็นโปรหรืออะไรไม่รู้ คิดว่าน่าจะเป็นโปรเพราะราคามันแบบจึ้ง ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองอ่ะ คือต้องซื้อตอนนี้ละ แล้วมีขายทุกที่แล้วนะ ไม่ต้องตามหากันแล้วนะพิกัด EVEANDBOY Watsons Boots BEAUTRIUM King Power KIS หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ Shopee Lazada TikTok Shop คือมันมีทุกที่จริงๆ ทุกคนตอนนี้มันมีทุกที่แล้ว คือลองไปหาดูกันเถอะ โอเค บอกเลยนะว่านี่คือกันแดดที่ดีแบบเวอร์เวอร์อีกตัวหนึ่งที่ควรซื้อใช้ในเมืองไทย และจะบอกว่าจะทา2ข้อนิ้ว4ข้อนิ้ว8ข้อนิ้วก็คือทาได้เลย มันดีมากจริงๆ เนื้อมันดีมากจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้แน่นอนนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกดติดตาม TikTok บูมมี่บูมภาษาไทย TikTok บูมมี่บูมภาษาอังกฤษแล้วก็ IG บูมมี่บูมนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปกันนะบ๊ายบาย เมื่อกี้ยังไม่ได้ทาคอหลัง เดี๋ยวจะทาคอหลังด้วย เพราะว่าจำเป็นเหมือนกัน แล้วก็เติมคอหน้าพอเมื่อกี้มันยังไม่ฉ่ำพอ เนี่ยประมาณ8ข้อนิ้วแล้ว บอกแล้วว่า2ข้อนิ้วไม่พอจริงๆอ่ะแล้วเนื้อดูดิ เห็นปะรูปแบบไม่ต้องมองกระจก